ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับ เกษตรรักปลูกก็จะพามาชม ต้นผงชูรสนะครับ หรือที่เรียกกันนะครับคือ คะน้าเม็กซิโกนะครับ หรือว่าผักไชยานะครับ หรือว่ามะละกอกินใบนะครับ ก็เป็นพืชในตระกูลเดียวกันนะครับ กับคะน้าเม็กซิโกนะครับ สำหรับต้นผงชูรสนะครับ ใบเขาจะมีห้าแฉกนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็น คะน้าเม็กซิโกนะครับ ใบเขาจะมีสามแฉกนะครับ ก็เป็นผักที่ มีรสชาติดีนะครับ เวลาเรานำมา ประกอบอาหารนะครับ ปลายใบเขานะครับ ก็จะมี เป็นเข็มแหลมๆนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าโดน ผิวหนังนะครับ โดนทิ่มนะครับ ก็จะรู้สึกคันๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ดูนะครับ ให้เข็ม ปลายใบเขานะครับ ลองทิ่มดูนะครับ ว่าจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ่มแบบนี้ครับ ก็รู้สึก เจ็บๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้เจ็บ รุนแรงมากนะครับ ก็ไม่ได้คันมากนะครับ ก็รู้สึก เหมือนโดนปลายเข็มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นนะครับ ลำต้นของเขาก็จะเป็นผิวขรุขระนิดนึงนะครับ ก็สังเกตว่าจะไม่มีหนามอะไรออกมา ยาวนะครับ ก็ลูบดูก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเด็ดดูนะครับว่า เขาจะมียาง ขาวๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมียางขาวๆแบบนี้นะครับ เวลาเราเด็ดยอดนะครับ ยางตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดการ ระคายเคืองได้นะครับ เวลาโดนผิวหนังนะครับ ก็แล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะครับ ว่า จะแพ้หรือเปล่านะครับ ก็จะใช้ยอดแบบนี้นะครับ ไป ประกอบอาหารนะครับ เอาไปนึ่ง หรือว่าลวกจิ้มกินกับน้ำพริกนะครับ หรือว่าจะเอายอดนะครับ ไปผัด ผัดพวก ผัดน้ำมันหอย หรือว่าผัด ไฟแดงนะครับ ก็ผัดเหมือนกับคะน้านะครับ คะน้าทั่วไปนะครับ ก็จะเด็ดยอดไปทานแบบนี้นะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ เราก็จะตัด ลำต้นนะครับ หรือว่ายอดนะครับ ไปทำการปักชำนะครับ แล้วก็เขาจะมีเมล็ดนะครับ เมื่อติดดอกนะครับ ก็จะมีเมล็ดที่สุกนะครับ เราก็จะเอาไปเพาะนะครับ ในการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับการปลูกนะครับ เราปลูกทีนึงนะครับ ก็จะอยู่ให้เราเก็บทานได้หลายปีเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูลำต้นนะครับ ลำต้นก็จะใหญ่พอสมควรครับ เท่าที่ศึกษามานะครับ คะน้าเม็กซิโกนี่นะครับ ก็จะมีคุณค่าทางอาหารหลายอย่างนะครับ มีทั้งโปรตีน มีแคลเซียมนะครับ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับการหามาปลูกนะครับ ไว้ทานนะครับ เพราะว่าปลูกทีนึงก็อยู่ได้หลายปีเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าลำต้นจะมีหนามนะครับ เดี๋ยวผม จะลองมา หาดูหนามนะครับ ว่า จะมี อย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ดูลำต้นลำยาวๆนี่ครับ ก็สังเกตว่า จะไม่มีหนามนะครับ ก็ เนี่ย หรือว่าจะเป็น ลำที่แก่ๆนะครับ ก็ไม่มีหนามนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น บาง สายพันธุ์ที่เขาปลูกก็ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูๆก็ไม่ไม่มีหนามนะครับ มีแต่จะเป็นผิวขรุขระนะครับ นะครับ ก็จะเอา ก็ไม่มีหนามนะครับ ดูดู สังเกตจาก ลำต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นผักที่น่าหามาปลูกไว้ติดบ้านนะครับ เอาไว้ทานนะครับ ปลูกทีนึงก็อยู่ได้หลายปีนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เราก็มีสาระ มาฝากกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ